สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Traveller Me จะพาเพื่อนๆไปกิน ไปเที่ยว และก็ไปมูเตลูกันที่หาดใหญ่ จังหวัด Songkla กันค่ะ เริ่มต้นด้วยการไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลบนยอดเขาคอหงส์ ท้าวมหาพรหม เทพเจ้าพระผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆบนโลกตามความเชื่อศาสนาฮินดู พระพุทธมงคลมหาราช พระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ และเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองหาดใหญ่ พระโพธิสัตว์กวนอิม หยกขาวโบราณอายุร่วมร้อยปี และเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สวนสาธารณะหาดใหญ่ สวนขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้ร่มรื่นและสัตว์นานาชนิด รวมถึงเพื่อนๆสามารถนั่งเคเบิลเพื่อชมธรรมชาติบนภูเขาได้ด้วย มาถึงใต้ทั้งทีจำปาดะผลไม้ประจำถิ่นที่ต้องลอง มาต่อกันด้วยของกินอร่อยๆกันค่ะ อ้วนบะกุ๊ดเต๋ น้ำซุปเข้มข้นหอมเครื่องตุ๋นยาจีน โชคดีแต้เตี้ยม ร้านติ่มซำชื่อดังระดับตำนาน อยู่คู่เมืองหาดใหญ่มานานกว่า ยี่สิบ ปี บังเลาะไก่ทอดเดชา ไก่ทอดหาดใหญ่ในตำนาน กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นเครื่องเทศ กินกับอะไรก็อร่อย กูโรตีชาชัก โรตีเนื้อบางกรอบ ทานคู่กับชาชักสูตรต้นตำรับภาคใต้ สวนอาหารป่ายาง อาหารพื้นเมืองปักษ์ใต้แท้ๆ รสชาติอร่อยจัดจ้าน คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่จากธรรมชาติ บ้านก้ามปู ร้านอาหารซีฟู้ด เน้นปูก้อนใหญ่ๆ เนื้อเน้นๆ เจ๊หอยซีฟู้ด อาหารทะเลสดใหม่ เมนูหลากหลาย และบริการรวดเร็วทันใจ ลุงจิ๋วซีฟู้ดเกาะยอ ร้านอาหารทะเลพื้นบ้าน ปรุงอย่างพิถีพิถัน อยู่ริมทะเลสาบ Songkla สวัสดีค่ะ หาดใหญ่วันแรก วันนี้เราพักที่โรงแรม บี ทู อยู่ตรงข้ามห้างไดอาน่านะคะ บริเวณนี้สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ติดถนนใหญ่ แล้วก็บริเวณซอยนี้นะคะ จะเป็นร้านอาหารชื่อดังต่างๆที่เราจะไปทานกันค่ะ พอแดดร่มลมตกแล้วเราก็ไปทานอาหารมื้อเย็นกันค่ะ ที่ร้านบ้านก้ามปูหาดใหญ่เช้าวันที่สอง วันนี้เรามีโปรแกรมที่จะไปกินเที่ยวแล้วก็ไหว้พระขอพรกันค่ะ เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยร้านโชคดีแต้เตี้ยมหาดใหญ่ ร้านติ่มซำและบักกุเตชื่อดัง รับบัตรคิว รับถาด และเลือกติ่มซำที่เราชอบได้เลยค่ะ มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกสรรทั้งซีฟู้ด กุ้ง หอย ปูปลา และผักนานาชนิด อีกทั้งขนมจีบซาลาเปาและหมูตุ๋นน้ำแดงอร่อยมากๆค่ะอีกเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันคือบักกุเต๋ ติ่มซำเสิร์ฟร้อนๆ ทานเพลินๆ อร่อยมากๆค่ะทานอาหารมื้อเช้าแล้วพวกเราออกเดินทางกันต่อไปยังร้านบุญฟ้าสังฆภัณฑ์ค่ะ
อันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบครับไอเนี้ยไอเนี้ยสองหมื่นนัด
อืม
มัน
อันนี้กี่นัด
พัน
อ่า
เดี๋ยวเรามาซื้อประทัดที่ร้านบุญฟ้ากันนะคะ ประทัด
อันซื้อถูกเทียนไปเลย
เออเอาไปละ
ไอ้แม่ไปแก้ไปเลยนี่ห้าห้าห้าร้อยนั่งนี่
ธูปเทียนนะคะ
แม่ซื้อไปไว้ได้เลยเนาะ
อ๋อเทียนแดงไหมบอกเนี่ยเหรอ
เออนั่นน่ะเทียนแดงไปเลย
ไวเนี่ย แบบเป็นเซตไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
นี่คือเฮาเฮาสันอันน้อยเนี่ย
อ๋ออันนั้นอันนี้ก็ได้แบบเนี้ย
เอาเอาดามแดงบ่
เหรอเออเออดำแดงอัน
เนี่ยเขาก็ไว้เอาละไว้หั่นน่ะ
จะเท่ากับถวายไปตัวเร็ว
ก็ถวายไปตัวนี้
แถมอันหนึ่ง
ใบก็เดี๋ยวอันน้อยเอาไว้ เอาอันนี้อันนี้
นี่เป็นไม้จันทร์เหรอธูปไม้จันทร์ อ่ะขนของจ้า
ฮะ
และพวกเราเดินทางมายังเขาคอหงส์ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ด้านบนค่ะ มีทั้งช้างเอราวัณ ท้าวมหาพรหม
แค่นั้นเลยแต่ระวังไฟนะ
ระวังไฟ
ค่อยๆเทใส่
บนยอดเขาคอหงส์เป็นที่ประดิษฐานของท้าวมหาพรหม พระผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆบนโลกนี้ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู จึงมีผู้นิยมมากราบไหว้ขอพรให้กิจการประสบผลสำเร็จดังใจหวัง โดยภายในบริเวณเดียวกันยังมีเทพสูงสุดของศาสนาฮินดู เช่น พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี พระพิฆเนศ และช้างเอราวัณขนาดใหญ่ กิจกรรมยอดนิยมของที่นี่คือการจุดประทัดแก้บน การผูกผ้ายันต์สีแดงบนต้นไม้ และการถวายรูปปั้นช้างจากผู้ที่สมหวังในคำอธิษฐาน
ไหนก็ใส่
ถ่ายหก <laughs> อ่ะ
นอกจากนั้นบริเวณเขาคอหงส์ยังมี พระพุทธรูปมงคลมหาราช พระพุทธรูปปางประทานพรองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ สร้างขึ้นด้วยจิตศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวาระโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ในรัชกาลที่เก้า ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระพุทธมงคลมหาราช มีความหมายว่าความเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ และบริเวณนี้เพื่อนๆสามารถเห็นวิวเมืองหาดใหญ่ได้อย่างสวยงาม ลงเขามาเล็กน้อยเพื่อนๆจะเจอพระโพธิสัตว์กวนอิม ศาลเจ้าแม่กวนอิมเก่าแก่ร้อยปี เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้ชื่อว่ามีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ องค์เจ้าแม่กวนอิมหินหยกขาว ปางประทานพรยืนอยู่บนฐานดอกบัว หินสูงแปดเมตร ที่เป็นหยกชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวทั้งแท่ง นำมาแกะสลักโดยปราศจากรอยต่อ และยังได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย หลังจากไหว้พระขอพรบนยอดเขาคอหงส์แล้ว พวกเราออกเดินทางกันต่อผ่านสะพานติณสูลานนท์ หรือที่ชาวสงขลาเรียกว่าสะพานติน สะพานป๋าเปรม เป็นสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการคมนาคม และเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างตัวเมืองสงขลา เกาะยอ และอำเภอสิงหนคร เราแวะทานชากาแฟที่ร้าน Coffee Time ร้านคาเฟ่และเค้กโฮมเมดเก่าแก่ในเกาะยอ มีเค้กชิฟฟ่อนจำปาดะอร่อยมากๆค่ะ และพวกเราเดินทางมาถึงเกาะยอเพื่อจะมุ่งหน้าไปทานร้านลุงจิ๋วซีฟู้ด โดยบริเวณเกาะยอมีร้านอาหารซีฟู้ด โฮมสเตย์ และที่พักมากมาย ใครที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจสัมผัสวิถีแบบชาวเล ชมวิวทะเลสาบและพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการมาท่องเที่ยว พวกเรามาถึงร้านลุงจิ๋วซีฟู้ดเกาะยอกันแล้วค่ะ ร้านอาหารทะเลพื้นบ้านเก่าแก่ดั้งเดิม วัตถุดิบสดใหม่ปรุงอย่างพิถีพิถันอยู่ริมทะเลสาบสงขลา มีเมนูอาหารทะเลมากมายให้เราได้เลือกสรร กับสโลแกนของร้าน คงเสน่ห์เฉพาะตัวหอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใคร หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วพวกเราก็กลับเข้าเมืองหาดใหญ่กันต่อค่ะ
เป็นไงคะ ฮะ
กินปูไข่อร่อยอิ่มเลย
อิ่มเลยเหรอไปไหนต่อเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะไปตรัง
อ่า
ไปกิน ไปกินหมูย่างตรัง
เรามาทานมื้อเย็นกันที่ร้านเจ๊หอยซีฟู้ด มีอาหารทะเลเรียงรายอยู่บนรถเข็นสดสะอาดตัวโตๆน่ากินมากๆค่ะ และบริการทุกระดับประทับใจจริงๆ มีเมนูซีฟู้ดหลากหลาย อร่อยทุกจาน วันที่สาม หลังจากเราเที่ยวหาดใหญ่และตรังหลายวันแล้ว เราก็มาใช้บริการซักอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราชอบธุรกิจนี้ เราว่ามันตอบโจทย์นักท่องเที่ยวแบบเรามากๆ สะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลา ระหว่างรอผ้าอบแห้งเราก็เรียกแกร็บแล้วก็มาเที่ยวกันที่ตลาดกิมหยง ตลาดกิมหยงเป็นตลาดขายของกิน ของฝาก และของที่ระลึกขนาดใหญ่ มีชื่อเต็มว่าตลาดชีกิมหยง เป็นชื่อของคหบดีชาวจีนผู้หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเดิมในย่านนี้ ตัวตลาดเป็นอาคารสองชั้น ซึ่งเดิมเป็นโรงภาพยนตร์เก่าแก่และปรับปรุงเป็นตลาด
เธอชิมชิมเลยอยากชิมชิมเลยแม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
มันไอ้นั้นมันเดี๋ยวไม่
อ่าแค่แม่เอาอะไรหยิบมาเลยนะจ๊ะ
มาด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลือกก่อน
อืมร้านนี้เขาทำอร่อย
ชั้นบนเป็นร้านขายสินค้าทั่วไป ชั้นล่างเป็นตลาดขายของแห้ง ส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เช่น ถั่ว ขนม ผลไม้อบแห้ง และเครื่องดื่มสำเร็จรูปพร้อมชง และมีสินค้าพื้นเมืองปักษ์ใต้ เช่น ผ้าทอ ผ้าปาเต๊ะ
ใส่สบายนะผ้าไม่ร้อน มีหลายสี
ผ้าหนามาก อืม เราไปกินไก่ทอดเดชานะคะ
บังเลาะไก่ทอดเดชาต้นตำรับไก่ทอดหาดใหญ่ที่เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี สืบทอดตำนานจากรุ่นสู่รุ่น ไก่ทอดสูตรเฉพาะของทางร้านที่ปรุงรสด้วยเครื่องเทศและสมุนไพร ทำให้ได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีหอมเจียวกรอบๆโรยหน้าไก่ทอด เพิ่มความอร่อยและหอมน่ารับประทาน ไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในได้รสชาติถึงเครื่องสมุนไพร
น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มลำ อันนี้เราน้ำจิ้มอย่าง จิ้มเด็ดมาก
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษเลยต้องมาที่สวนสาธารณะหาดใหญ่อีกครั้ง สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ดัดแปลงพื้นที่จากภูเขาทั้งลูกให้เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีเนื้อที่กว่า เก้าร้อย ไร่ มีหอดูดาว มีหาดใหญ่เคเบิลคาร์ กระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย มีเส้นทางสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธมงคลมหาราช พระโพธิสัตว์กวนอิม และรูปปั้นองค์เทพท้าวมหาพรหม ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาคอหงส์
ภารกิจกินทุเรียน จำปาดะ กินจำปาดะนะคะ กินไปมันก่อนก่อนล่ะ มันได้กินอ่ะ อ่ะ นี่คือจำปาดะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อืม หวานมาก อร่อย <laughs>
จำปาดะ อยู่ในตระกูลเดียวกับขนุน มีถิ่นกำเนิดอยู่ในคาบสมุทรมลายู อินโดนีเซีย และเกาะนิวกินี ลักษณะเป็นไม้ยืนต้น มียางสีขาวขุ่น ใบเป็นมัน ผลคล้ายขนุน เนื้อมีกลิ่นหอมและรสหวานจัด
สวยนะตัวนี้สวยอ่ะ ไอ้เนี่ยนะ ตอนนี้ตองอะ
ภายในสวนสาธารณะมีสนามหญ้าให้นั่งเล่น ปิกนิก ท่ามกลางสวนหย่อมที่สวยงาม มีอ่างเก็บน้ำ สะพานแขวน และเรือปั่นให้เช่า มื้อเย็นเรามารับประทานอาหารกันต่อที่สวนอาหารป่ายาง กับอาหารพื้นบ้านเมืองใต้แท้ๆ สวนอาหารป่ายาง เป็นร้านอาหารใต้แท้ๆ ร้านแรกในหาดใหญ่ เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนถึงใจ เป็นร้านอาหารที่ได้รับรีวิวที่ดีจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ คืนนี้เราพักกันที่ Wisdom Apartment ห้องพักรีวิวดีจาก Agoda ห้องพักขนาดใหญ่ สะอาด เงียบสงบ และเป็นส่วนตัว เช้าวันที่สี่เราออกเดินทางไปกินร้านอ้วนบะกุ๊ดเต๋กันค่ะ อ้วนบะกุ๊ดเต๋เป็นร้านที่ขายเฉพาะบะกุ๊ดเต๋อย่างเดียว สูตรต้นตำรับสุไหงโกลก เสิร์ฟเป็นหม้อ เครื่องแน่นๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศสุดๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ และปาท่องโก๋นิ่มๆ ลงตัวที่สุด ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาทานของหวานกันต่อที่ร้านกูโรตีชาชัก ร้านโรตีหาดใหญ่รสเลิศ สูตรต้นตำรับ แป้งโรตีหนานุ่ม กรอบอร่อย ทานคู่กับชาชัก หวานหอมละมุนมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทริปหาดใหญ่ สี่วันสามคืน แบบไม่เต็มวัน เพราะเราใช้เวลาช่วงพักสำหรับเดินทางมาและเดินทางกลับ สำหรับทริปนี้เราเลยเน้นเรื่องกินเป็นหลัก และสำหรับทริปนี้เราจบแบบไม่ happy ending เท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆ ก่อนที่เราคืนรถเช่าหรือเดินทางกลับสนามบินหาดใหญ่ รถของเราโดนเจาะยางและทำให้เสียการทรงตัว และไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ เราติดต่อร้านปะยางแถวนั้นใช้เวลาร่วมชั่วโมง และโดนเปลี่ยนอะไหล่ซ้ำ เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเราต้องแยกกันและเกือบพลาดเที่ยวบินกลับบ้าน ทั้งยังเป็นช่วงรอมฎอที่คนแน่นสนามบิน ค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงมากๆ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และเสียทั้งความรู้สึก แต่เราก็ผ่านมันมาได้ และอยากมาเที่ยวหาดใหญ่ได้จดจำมุมดีๆ และความรู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้ค่ะ หาดใหญ่สงขลายังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ